แกงอ่อมไก่ใส่บักอึเนื้อแน่นๆ เนื้อมันๆ ตั้งแต่มาอยู่เยอรมนีปีนี้ก็จะเข้าปีที่ 2 แล้ว บ่เคยเฮ็ดเมนูนี้กินจักเทื่อ ไปสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ไปได้บักอึกลับมานำ บักอึหน่วยนี้มันดีดี ข้อยก็เอามานึ่งกินกะครึ่งหนึ่งเนาะ อีกครึ่งหนึ่งก็เลยมาเฮ็ดแกงอ่อมซะ เอมี่ก็ตำหอมหัวแดงใส่กระเทียม แล้วก็ใส่บักเผ็ด แล้วก็มาคั่วให้มันหอมๆ หอมๆ แล้วก็เอาไก่ลงไปเนาะ คั่วไก่แบบมาได้จักหน่อยเนาะ เอมี่ก็เหยาะปลาแดกลงไป ปลาแดกนี่เวลามันถืกความร้อนนี่ แม่ กลิ่นนี่มันฟุ้ง มันหอมดีขนาด กลิ่นตลบอบอวลเฮือนคักๆ แล้วก็เอาบักอึนี่ลงไปเนาะ แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไป น้ำนี่ก็อยากใส่หลายแน่ข้อยก็ได้ แล้วก็เหยาะเกลือลงไปเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้หั้นละ แล้วก็กะเบิ่งว่าบักอึมันใกล้สุกแล้ว ก็มาคิดเบิ่งว่า อี ปกติเฮ็ดแกงอ่อมนี่เฮาก็ต้องใส่ข้าวเบือนำเด้เนาะ ข้อยก็บ่มีข้าวเบือมื้อนี้ก็ได้ ข้อยก็เลยแบบว่าใส่ข้าวคั่วทดแทนกันไปเนาะ หลังจากนั้นเอมี่ก็สิมาปรุงใส่อันน้ำปลาไปเนาะ อันอาหารการอยู่การกินนี่ก็สูตรไผสูตรมันเนาะ ก็ปรุงเอาหั้นละตามรสชาติแบบว่าที่เฮามักหั้นนะ แป้งนัวข้อยก็บ่ได้ใส่ดอกมื้อนี้ก็ได้ ก็ซิมเอาตามใจที่เฮามักแล้วข้อยก็ใส่ผักลงไป ผักนี่ก็มีอันหอมบัว ต้นหอมบัวหั้นนะ แล้วก็ใส่หอมป้อม แล้วก็ใส่ผักชี ผักชีนี่ข้อยก็ปลูกเองเด้นี่ ก็ปลูกใส่กระถางไว้ อะเยาะแหยะหั้นนะ เวลาเฮาได้กินผักที่เฮาปลูกกินเองนี่ มันภูมิใจแล้วมันก็คือจั่งว่าแซ่บเด้ เอมี่ก็อันมาตักกินเล่นๆ ไปก่อนเนาะ กินตอนมันกำลังร้อนๆ นี่ โอ้ย แซ่บ ซดน้ำแบบว่าโกดๆ แล้วล่ะข้อยก็ได้ กินเสร็จแล้วบัดนี้ก็เลยแบบมาสังเกตเบิ่งผมเจ้าของเนาะ ผมนี่ก็ยาวไวไวขนาดว่าเอมี่นี่ตัดผมดู๋ๆ เด้ ข้อยสิเล็มผมนี่ 2 เดือนประมาณเทื่อหนึ่งนี่แหละ หรือว่า 3 เดือนนี่ประมาณเทื่อหนึ่งเนาะ มีความรู้สึกว่าผมนี่แฮ่งเล็มนี่แฮ่งยาว แล้วก็มันก็เบิ่งดูดีเนาะ ทุกครั้งแบบว่าเฮาเล็มหั้นนะ เพราะว่าเฮาเล็มอันผมแตกปลายออกเนาะ มาอยู่เมืองนอกนะ บ่เคยเข้าร้านเสริมสวยจักเทื่อ มีแต่ตัดเองไปแบบนี้ล่ะ ข้อยก็ได้ แต่ว่าอันเฮาตัดผมยาวแบบนี้มันก็ตัดง่ายเนาะ มันก็บ่ได้แบบว่าตัดอิหยังแบบยากหั้นนะ ข้อยก็ตัดจึ๊ดๆๆๆ ไปเลยเนาะ ตัดผมแล้วก็ไปอาบน้ำอาบในแล้วก็สระหัวเนาะ แล้วก็มาเป่าให้มันแห้งๆ ก็เช็กเบิ่งว่ามันได้แล้ว เอมี่ก็สิอันม้วนไว้หั้นนะ เป่าหมาดๆ แหน่จักหน่อย แล้วก็ม้วนไว้ แล้วก็เอากิ๊บนี่หนีบไว้ เพราะว่าเอมี่นะมักผมแบบว่ามีวอลลุ่มแหน่จักหน่อยหั้นนะ หนีบไว้ปะไว้ก็ประมาณ 10 นาที เกือบ 20 นาทีแหละ เฮาก็ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ ผู้ใดมักแต่งหน้าเฮาก็หนีบไว้ พอแต่งหน้าเสร็จ ปล่อยออกมามันก็สิเบิ่งมีวอลลุ่มแบบนี้เลยหั้นนะ แต่ว่าผมเอมี่นี่มีเชื้อดัดแน่เนาะ ข้อยก็ดัดผมตลอด ดัดผมมานี่ก็ประมาณแบบ 10 กว่าปีแล้วติบ่ ข้อยก็ได้ ผมข้อยนี่บ่เคยแบบว่าสิมาม้วนลอน บ่เคยว่าสิไปไดร์ไปหนีบอิหยังเด้ เอมี่ก็มีแต่ว่าเป่าหมาดๆ แล้วก็เอากิ๊บหนีบผมเฮานี่นะม้วนไว้นะ ปล่อยมาก็สิได้ทรงนี้เลย ผมข้อยนี่บ่ได้บำรุง บ่ได้อิหยังเลยเด้ บ่ได้เฮ็ดทรีทเมนต์อิหยังเลย สระซื่อๆ บ่ได้ใส่แบบว่าครีมนวดผมอีก แต่ว่าเอมี่แบบใส่น้ำมันเวลาแบบหลังเฮาสระหั้นนะ ก็สิได้แบบประมาณนี้เลย แต่ว่าเอมี่นะบ่ได้บำรุงผม แต่ว่าข้อยก็กินแบบวิตามินแบบบำรุงไปหั้นนะ เอมี่กินน้ำมันงาดำสกัดเย็นตัวนี้มาในปีนี้ก็จะเข้าปีที่ 3 เนาะ น้ำมันงาเย็นตัวนี้ก็ช่วย ซ่อยบำรุงผม เฮ็ดให้ผมเฮาเงางาม เฮ็ดให้ผมเฮาแข็งแฮง รากผมเฮาแบบว่าแข็งแฮงดีหั้นนะ มันก็เฮ็ดให้ผมเฮาแบบบ่ค่อยหล่นปานใด ส่วนตัวแล้วแอมมี่เป็นคนแบบผมหล่นๆ หั้นนะ กินอันนี้เข้าไปก็มีความรู้สึกว่าก็ดีขึ้นเนาะ อีกอย่างก็ซ่อยบำรุงผิว แล้วก็บำรุงเล็บ แล้วก็เฮ็ดให้เฮานอนหลับดีไปนำ